น้องขันเงินนอนแล้ว แม่มึงไปหาลองอยู่แล้ว นอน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 ถ่ายแม่มึงเดี๋ยวแม่กลับมา อืมเร็ว นอนเร็ว นอนนอนนอนหนูนอนแล้ว นอนนอนฮะ นอนนอนนอนแล้ว เร็ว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  นอน มันนอนถ่าแม่มันพี่น้อง แม่นไปลองทางไหนบุ เดี๋ยวแม่นก็มา เดี๋ยวแม่หนูก็มานะ นอนเร็ว นอนนอน ออกไปข้างนอกโตขาบคอมึงดิ <laughs> แมวหน่อยพี่น้อง แมวน้อย นอนนอนนอนแล้วนอนแล้วเออใครกัดคอกัดทำไมล่ะ เดี๋ยวหากัดมือคนนะอินง มึงไม่นอนก็ไม่ต้องนอนหรอก นอน บอกให้นอนแน่ มาจับมือจับมือ อืมอืม จับมือนะจับมืออ่าอ่า อ่า แล้ว นี่เห็นไหมยุงเนี่ย ในคาบคอมึงนั่นเนี่ยยุงมาไงเนี่ย นอนถ่าแม่มัน แม่ว่ามาไงหรอก เร็ว <laughs> นี่แม่ปูผ่าให้นอนนี่แม่นี่แม่ย่านหนาวไหมดู นอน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 เออ นอนพอแล้ว นอนไหมล่ะ ว่าหามันนอนแล้วพี่น้องครับแต่ว่า ยามมันหนาวก็เลยเอาผ้ามาปูให้มัน <laughs> พอนอนไปแล้วไปอาบน้ำแล้วไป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 แล้วอืม